มีคำถามประชาชนเยอะมากนะครับว่าอะไรคือเบื้องหลังกับการขึ้นราคาน้ำตาลทราย ซึ่งตอนแรกเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ ได้มีการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการค้าปลีก มาเรียกร้องให้ไม่ขึ้นราคาสินค้าคงจำกันได้นะครับเรียกร้องให้มีการควบคุมราคาสินค้า แต่หลังจากนั้นครับทางคณะกรรมการอ้อยและก็น้ำตาลทราย ชงข้อเสนอมาว่าจะต้องขึ้นราคาน้ำตาลทรายเนี่ยพรวดเดียวครับสี่บาท พอข่าวบอกว่าคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายขอขึ้นสี่บาทเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็เลยขอหารือด่วน เรื่องนี้เบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกับทางท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ท่านร้อยตรีจักรายอดมณีนะครับอยู่ในสายกับท่านผู้ชมแล้วครับท่านรองอธิบดีจักราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธรรมศักดิ์คุณณัฐิชากรครับ
ค่ะ
ครับเราติดตามบทบาทของกระทรวงพาณิชย์หลังจากที่คณะกรรมการอ้อยและก็น้ำตาลทรายมีมติให้ขึ้นราคาน้ำตาลทรายอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาท กระทรวงพาณิชย์บอกว่ามันจะกระทบกับผู้บริโภคเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์เพิ่งจะคุยกับผู้ประกอบการให้มีการดูแลราคาสินค้า เราก็เอาให้น้ำตาลทรายเนี่ยเป็นสินค้าในการควบคุมอ้างมติกกร แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวของชาวไร่อ้อย ไม่พอใจที่ไม่ให้มีการขึ้นราคาน้ำตาลทรายและก็ถูกเป็นสินค้าควบคุม บอกว่าจะไปปิดโรงงานน้ำตาลทรายปรากฏว่ากระทรวงพาณิชย์ขอหารือสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นภาพตัวแทนชาวไร่อ้อยไปคุยกับคณะทำงานของกระทรวงพาณิชย์มีภาพของท่านยรรยงพวงราชเนี่ยนั่งเป็นประธานหัวโต๊ะ เคาะไปเคาะมาเนี่ยทำไมเมื่อวานนี้ครม.ถึงมีมติให้มีการขึ้นราคาน้ำตาลทรายสองบาทครับท่านรองอธิบดีครับ
ครับผมขอย้อนความให้ให้ฟังสักนิดหนึ่งจริงๆท่านพิธีกรก็พูดถึงมาบ้างแล้วนะครับ
ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายนะครับหรือสอนเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมได้ประกาศขึ้นสี่บาทอย่างอย่างที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดย ให้เหตุผลเรื่องต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับสองบาทแล้วก็การเก็บเงินเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายอีกสองบาทนะครับเป็นสี่บาทซึ่งทันทีที่กระทรวงพาณิชย์ได้ได้รับทราบข้อมูลนะครับท่านรองนายกภูมิธรรมครับก็ได้สั่งการให้ เรียกประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเนี่ยเป็นการด่วนเลยเพื่อพิจารณาในเรื่องนี้นะครับ อันแรกเลยที่ ที่ได้มีการพิจารณาออกมาก็คือว่าเราจะต้องระงับ ยับยั้ง การขึ้นราคาเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อ
ครับ
ไม่ให้มีผลกระทบกับผู้บริโภคถึงขั้นว่าสี่บาทนะครับ
ครับ
แต่ต่อมาเนี่ยครับพอได้ได้ รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้พูดคุยกับชาวไร่อ้อยเนี่ยก็ได้รับทราบข้อมูลในเรื่องของต้นทุนโดยเฉพาะต้นทุนการเพาะปลูกที่ที่ปรับสูงขึ้นนะครับท่านรองนายกจึงได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับโดยมีท่านยรรยงพงษ์ราชนะครับท่านที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็มีผู้แทนสามกระทรวงครับ
อืม
มีกระทรวงอุตสาหกรรมโดยสอนมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีกระทรวงพาณิชย์นะครับและมีผู้แทนชาวไร่อ้อยอีกสี่ท่านร่วมในการพูดคุยและก็ให้ข้อมูลกันนะครับเราเรียกว่าคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ คณะทำงานนี้ก็ก็มีการประชุมสองครั้งนะครับมีการแลกเปลี่ยน ให้ข้อมูลกันในโดยเฉพาะในเรื่องต้นทุนเนี่ยครับ สุดท้าย ด้วยโครงสร้างต้นทุนของสอนในการคิดคำนวณ ต้นทุนที่เหมาะสมและราคาที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
ก็พบว่า ต้นทุนในการผลิตน้ำตาลทรายเนี่ยสูงขึ้น ในส่วนที่ทั้งทั้งการปลูกอ้อยด้วยทั้งในส่วนการผลิตน้ำตาลด้วยนะครับ
ครับ
โดยส่วนของการปลูกอ้อยตามที่ได้รับข้อมูลจากเกษตรกรและจากสอนนะครับ สิ่งที่สูงขึ้นเนี่ยครับก็จะเป็นต้นทุนของค่าปุ๋ยค่าพลังงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ค่าแรงจะเป็นหลักๆนะครับ ด้วยด้วยเหตุนี้ครับ เมื่อเมื่อพิจารณาข้อมูลรอบด้านแล้วเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาเมื่อวานนี้ช่วงเช้านะครับ
ครับ
คณะรัฐมนตรีได้ได้เห็นชอบในหลักการให้มีการปรับขึ้นราคาได้สองบาท
ครับ
ตามข้อเสนอของคณะทำงานสมดุลแล้วก็มอบหมายให้คณะกรรมการกกรเนี่ยมาพิจารณาทบทวนปรับปรุงมาตรการให้ให้สอดคล้องกันครับก็เป็นผลที่มาที่ไปของการปรับขึ้นสองบาทครับ
ครับตกลงสองบาทนี่ก็คือเป็นการพิจารณาที่ไปฟังข้อมูลของชาวไร่อ้อย ว่าเขามีต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งเรื่องของค่าปุ๋ยทั้งเรื่องของพลังงานอย่างนั้นหรือเปล่าครับท่านรองอธิบดีครับ
ครับนอกนอกจากชาวไร่อ้อยแล้วเนี่ยเราเราฟัง ข้อมูลของสอนเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงทั้งทั้งอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ยเป็นเป็นหลักครับ
ครับอีกสองบาทที่เขาอ้างว่าจะต้องเก็บเข้าในส่วนที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องของปัญหาที่มีการเผาก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวอ้อยเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เรามีมติว่ายังไงบ้างครับท่านรองอธิบดีครับ
ครับสองบาทนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ ที่ประชุมก็เห็นพ้องกันว่าสองบาทนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะไปผลักภาระให้กับผู้บริโภคเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ถ้าจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็เห็นด้วยในหลักการนะครับเรื่องฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะแต่ว่า ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรจะร่วมกันในการรับผิดชอบ ถ้าท้ายที่สุดไม่ไม่สามารถที่จะแบ่งได้ว่าใครจะรับผิดชอบส่วนไหนเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องไปขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลเพื่อที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ครับทีนี้มันมีประเด็นคำถามว่าเราอนุมัติให้มีการขึ้นสองบาทเป็นการควบคุมราคาหน้าโรงงานแต่ว่าราคาขายปลีก เราไม่ได้มีการดูแลในส่วนนี้ด้วยอ้างว่าต้องพิจารณาตามต้นทุนภาษาสื่อบางฉบับว่าเป็นการปล่อยผีเลยเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับท่านรองอธิบดีจักราครับ
ครับคงคงไม่ถึงขนาดเป็นการปล่อยผี ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกลไกของราคาน้ำตาลเนี่ยเป็นเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับเป็นเป็นเรื่องของต้นทุนเป็นเรื่องของการแข่งขันกันนะครับ เมื่อขึ้นสองบาทที่ต้นทางปลายทางก็ควรจะขึ้นไม่เกินสองบาทนะครับในในเรื่องนี้เนี่ยได้มีการสั่งการท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กำชับให้กรมการค้าภายในให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยนะครับไปดูว่าการปรับขึ้นราคาของน้ำตาลเนี่ยสอดคล้องกับต้นทุนหรือไม่อย่างไรถ้าพบการฉวยโอกาสเนี่ยเราก็จะต้องมีการดำเนินคดีกันนะครับ อันนี้ไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอาเปรียบครับ
ครับตกลงเราควบคุมไหมครับเราดูแลเรื่องของการส่งออกหรือไม่อย่างไรแล้วก็คิดว่าราคาขายปลีกที่จะทำให้น้ำตาลทรายเนี่ยเราคิดว่าเราจะอยู่ที่ควบคุมที่ราคาเท่าไหร่แล้วครับแล้วก็ราคาหน้าโรงงานตอนนี้เราดูแลยังไงบ้างครับ
ครับน้ำ เราเราควบคุมที่ราคาหน้าโรงงานนะครับณตอนนี้ซึ่งซึ่งสอนก็ได้ออกประกาศปรับราคาหน้าโรงงานให้สอดคล้องกับที่กปร.กำหนดแล้วนะครับคือคือเอ่อยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองบาทนะครับสำหรับราคาขายปลีกเนี่ยไม่ได้เป็นราคาควบคุมตามกฎหมายแต่ว่าเราต้องพิจารณากันตามต้นทุนที่ที่แท้จริงอย่างอย่างที่เรียนนะครับ ซึ่งในแต่ละ ร้านค้าแต่ละช่วงการค้าและแต่ละตำแหน่งที่ตั้งแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าแต่แต่ละแห่งแต่ละที่เนี่ยอาจจะมีต้นทุนที่ที่แตกต่างกันได้นะครับ เวลาพูดถึงราคาขายปลีกเนี่ยผมขอขออ้างอิงเป็น
ครับ
ราคาของห้างค้าส่งค้าปลีกและร้านสะดวกซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่า
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วประเทศสามารถเข้าถึงได้นะครับ ราคาขายปลีกเดิมนะครับณวันนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่และยี่สิบห้าบาทนะครับ ขาวเนี่ยยี่สิบสี่บาทขาวบริสุทธิ์ยี่สิบห้าบาทนะครับ ซึ่งสำหรับห้างค้าส่งค้าปลีกเนี่ยเมื่อขึ้นมาสองบาทที่ต้นทางเนี่ยครับราคาที่เหมาะสมก็ควรอยู่ระดับที่ไม่เกินยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดบาทครับ
ครับกระทรวงพาณิชย์มองยังไงครับข้อมูลจากทางคณะกรรมการอ้อยและก็น้ำตาลทรายและก็กระทรวงอุตสาหกรรม ได้ไปชี้ถึงภาวะในตลาดโลกที่ประเทศผู้ผลิตน้ำตาลทรายรายใหญ่อย่างเช่นบราซิลกับอินเดียเนี่ย ประสบกับปัญหาภัยแล้ง ผลผลิตน้ำตาลทรายเนี่ยไม่พอเพียง แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยในเรื่องของผู้ผลิตน้ำตาลทรายอันดับที่ห้าของโลก ในการที่ราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกมันสูงขึ้น ก็น่าจะมีการให้ราคาน้ำตาลทรายมาเป็นไปตามกลไกของตลาดโลกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามขึ้นว่าว่าในส่วนที่เป็นข้อตกลงที่คณะกรรมการน้ำตาลทรายได้มีการพูดคุยกับชาวไร่อ้อยในเรื่องของการขายอ้อยแต่ละชุดแต่ละงวดเนี่ยมันมีสูตรต่างๆในการคำนวณออกมาได้มีการคุยถึงความชัดเจนในจุดนี้อย่างไรบ้างครับท่านรองอธิบดีครับ
ครับครับขอเรียนยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการขึ้นราคาสองบาทเนี่ยครับเป็นเป็นการขึ้นโดยพิจารณาถึงถึงโครงสร้างของต้นทุนการผลิตอ้อยและการผลิตน้ำตาลเป็นหลักนะครับโดยที่ไม่ได้ไปคิดคำนึงถึงราคาตลาดโลกนะครับ ผมเองเนี่ยครับก็ได้ได้แสดงความเห็นของในนามของกรมการค้าภายในแต่แต่ต้นแล้ว
ครับ
นะครับว่า การปรับขึ้นราคาเนี่ยเราไม่ควรจะนำปัจจัยเรื่องราคาตลาดโลกมาคิดเนื่องจากว่าเราเองเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำตาล อันดับต้นๆของโลกนะครับและเป็นประเทศผู้ผู้ส่งออกน้ำตาลมากเป็นอันดับสองของโลกรองจากบราซิลประเทศเดียวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคนประชาชนคนไทยที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยควรแล้วที่จะ
ครับ
บริโภคน้ำตาลในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดโลก
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามปัญหาที่ตามมาเนี่ยเราจะดูยังไงล่ะว่าโรงงานน้ำตาลเนี่ย ไม่นำน้ำตาลไปส่งออกทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ อันนั้นอันนั้นก็จะเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ ไม่ได้สนับสนุนถึงแม้จะทำรายได้เข้าประเทศแต่ก็ต้องทำรายได้เข้าประเทศในในสัดส่วนที่ที่เหมาะสมนะครับต้องเพียงพอกับการบริโภคในประเทศก่อนดังนั้นในคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการในการประชุมเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีมติให้กำหนดมาตรการขึ้นมาดูแลเรื่องปริมาณนะครับโดย
ค่ะ
ให้ผู้ผลิต น้ำตาลทุกรายนะครับต้อง
ค่ะ
ต้องรายงานต้องแจ้งข้อมูลปริมาณการผลิตปริมาณการจำหน่ายปริมาณคงเหลือเป็นประจำทุกเดือนนะครับในขณะเดียวกันผู้ส่งออกก็ต้องรายงานข้อมูลเช่นเดียวกันว่า
อืม
รับมาเท่าไหร่และส่งออกไปในปริมาณที่เท่าไหร่อันนี้ต้องต้องรายงานให้กรมการค้าภายในทราบเป็นประจำทุกเดือนครับเราก็จะใช้ข้อมูลนี้เพื่อเพื่อประโยชน์ในการติดตามดูแลและก็ประสานงานกับสอนที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง จะมีการประสานข้อมูลกันครับว่าในช่วงนี้เนี่ยส่งออกไปแล้วมากน้อยแค่ไหนเหลือเพียงพอในการบริโภคไหมในขณะเดียวกันเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจตรวจสอบในท้องตลาด
ครับ
ห้างร้านต่างๆด้วยว่าปริมาณการจำหน่ายเนี่ยเป็นเป็นอย่างไรนะครับ ผมผมก็เลยขอขอเรียน <laughs> นอกเหนือจากคำถามของของท่านพิธีกรแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอเรียนเรื่องปริมาณเพิ่มเติมไปด้วยเลยว่าณขณะนี้เองเนี่ยครับอาจจะเรียกว่า
เชิญครับ
อยู่เป็นในช่วงที่ที่เปลี่ยนผ่านของของราคานะครับ เป็นไปได้ที่กระแสของการปรับขึ้นราคาน้ำตาลที่ที่ผ่านมาว่าว่าจะปรับขึ้นปรับขึ้นเนี่ยนะครับเอ่ออย่างเป็นนับเป็นเป็นตัวเราเองเนี่ยเราก็อยากอยากจะซื้อเก็บไว้
ครับ ครับ
มากขึ้นถูกไหมครับ
อือฮึ
พอพอมีการซื้อมากขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่จะทำให้การขนส่งหรือการส่งมอบเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันอาจจะไม่ทันท่วงที
อืม
ครับ
แบบแบบทันทีก็ก็จะเห็นว่าหลายท่านก็แจ้งแจ้งผมนะครับว่า
ครับ
น้ำตาลลดน้อยลงไปบนบนชั้น
อืม
อืม
วางอันนี้อันนี้ผมเรียนว่าเอ่อเป็นเรื่องที่เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเอ่อได้ได้มีการประสานงานไปยังห้างต่างๆทุกห้าง
ครับ
ขอให้ให้เติมเต็มสินค้า อย่างต่อเนื่องและเพิ่มความถี่ในการเติมเต็มสินค้านะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ ขอความร่วมมือให้สอนเนี่ยครับที่ที่กำกับดูแลโรงงานน้ำตาลทรายเนี่ยแจ้งไปยังโรงงานให้ส่งน้ำตาลให้เพียงพอ
ครับ
อืม
ต่อความต้องการของผู้บริโภคเพื่อไม่ให้เกิดอาการแพนิคว่าว่าของจะขาดซึ่งจริงๆก็ก็เรียนยืนยันว่าน้ำตาลประเทศไทยมีมีมากไม่ไม่ขาดแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเกิดข้อติดขัดในเรื่องของการบริหารจัดการการขนส่งบ้างครับในช่วงนี้
อืม ครับถามที่
อืม
เชื่อว่าใน
ครับ
ค่ะ
ไม่ช้าก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ครับเราขอความร่วมมือก่อนหน้านี้ไม่ให้ขึ้นราคาสินค้าเพราะว่ากลัวผู้บริโภคจะเดือดร้อนแต่ประเด็นของน้ำตาลทรายมันเป็นเคสพิเศษออกมาหรือเปล่าครับท่านรองอธิบดีจักราครับ
ครับเรายังคงขอความร่วมมือในการ
อืม
ในการตรึงราคาสินค้านะครับ และผมก็เชื่อว่าผู้ประกอบการก็ยังยังคง ยินดี
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะขายสินค้าที่แพง ขึ้นเพราะว่านอกจากกระทบกับกำลังซื้อของผู้บริโภคยังกระทบอาจจะกระทบกับยอดขายอยู่นะครับอย่างไรก็ตามถ้า สินค้าใดที่มีเหตุความจำเป็นที่จะต้องปรับเพิ่มราคาเนี่ยครับก็คงต้องมาดูเป็นรายสินค้าไป
ครับ
อย่างเช่นกรณีที่เป็นสินค้าควบคุมนะครับยกตัวอย่างที่ต้องขออนุญาต
ค่ะ
ครับ
ก่อนปรับราคานะครับ เช่นอาหารกระป๋องอย่างเงี้ยนะครับนมอย่างนี้ก็ก็ต้องมามาพิจารณาว่าเอ๊ะการปรับขึ้นเนี่ยมันมี
อืม
มีผลกับโครงสร้างต้นทุนมากน้อยแค่ไหน
อืม
ต้องพิจารณาเป็นรายกรณีแล้วก็ประกอบกับต้นทุนในส่วนอื่นด้วยเมื่อพิจารณาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยครับก็อาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องปรับขึ้นก็ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
ในในส่วนของสินค้าที่ไม่ได้เป็นสินค้าควบคุม ขนมหวานหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็อันนั้นคงต้องดูไปตาม
ครับ
อือฮึ
ผลที่เกิดขึ้นจริงของของแต่ละสินค้าครับ
ครับ
ค่ะ เนี่ยสักประมาณต้นเดือนหน้าเนี่ยธันวาก็จะเข้าสู่การเปิดหีบอ้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยน้ำตาลก็จะเข้าสู่ระบบแล้วเป็นปกติ ตรงนี้จะมีผลกับเรื่องของราคาด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่มีผลครับเอ่อเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายจริงๆแล้วเอ่อต้องออกตัวก่อนว่าเอ่อทางกระทรวงพาณิชย์ไม่ได้ไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเอ่อเรียนข้อมูลในเบื้องต้นเท่าที่ทราบได้ว่าอุตสาหกรรมนี้มีมีระบบการบริหารจัดการการแบ่งปันผลประโยชน์ให้ชาวไร่อ้อยเนี่ยเป็นเป็นสัดเป็นส่วนเป็นเป็นสูตรการคำนวณอยู่แล้วครับว่าว่าจะแบ่งกันยังไงบ้างเอ่อการการที่เปิดฤดูกาลอ้อยเข้าหีบนี่ไม่ไม่ไม่ได้มีผลกระทบนะครับกับการปรับขึ้นปรับลงของราคาครับ
อืม
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองอธิบดีจักรามากนะครับมาชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมติดตามติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณครับท่านรองอธิบดีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในครับแจกแจงเหตุผลที่ขึ้นสองบาทเนี่ยก็คือดูแลเรื่องของต้นทุนของผู้ปลูกอ้อย
ค่ะ
แต่ว่าในอีกสองบาทที่ไม่ขึ้นเนี่ยให้ไปทบทวนก็คือเรื่องของที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นภาระของใครที่ต้องมาบริหารจัดการเดี๋ยวต้องติดตามดูเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ามาดูข่าวการเมืองเพิ่มเติมนะครับ